ต้องใส่พลังเวทเยอะอะเน้นต่อยแรง ต่อยหนัก
โอ้ What the
ต่อย
fuck
ตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทพเกินไป
โอ้ดูแอบเด้ง
ตีไม่ทันอีก โอ้ย
เฮ้ย
ไปกูอีกแล้วปะ
I don't care for fame, but right
ไม่เจอเวเลส
ไปอยู่ข้างล่างไปอยู่
ฟิกอะฟิกอะ
จบเลยเฮีย
เจอเวเลสกูต้องออกตัดคิวไป นั้นก็ เราตายปะวะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ไม่ตาย
ไม่ตายมันเริ่ม
Family first.
แม่งดึงกูโดนจบเลย
เอ้ยไม้กูขอโทษ
โอ้เฮียไม่ได้วะ เคียววะ อุ้ย โอ้สองเคียว ใช่วะอลิสเหมือนเสียเคียว สามเคียว
คุณว่ากูจะอัดมาตรงแบบว่ามึงสแต็กพอดีจะได้แบบ
Sometimes
ปึ้มๆเลยไง
life is difficult.
มันเลยใช่ไหมเมื่อกี้
คีไม่ใช่คีจะก่อนที่ใช้เจาะเกาะ
ไม่รู้ว่ะ
กู
หรือมึงตายก่อนก็ไม่รู้
อันติพลาดไปฮะ กูคิดว่าอลิสมันจะอยู่ในพุ่มต่อประจูคิวเลนแล้วก็กลับมาฆ่าให้
A fight beats an argument.
พี่เวเลสนี่คือจะเหยียบหน้ากูทำไม โอเคผีกูเอาเรื่องวะ มีสามพี่ดอยบอกว่า ไม่หวั่นเพราะว่าเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้ก็อยู่
เวเลสมา
ลาก่อนกูบอกเลย <laughs> ตัวใครตัวมันนะเพื่อน <laughs> ไอ้สัส
กูไม่หันหลังให้ด้วยเมื่อกี้
คือตัวกูอะสู้มันได้นะแต่ถ้ามึงโดนแล้วโดนไหลกูไม่ไหว
สลับมันบอกสลับหน่อย
อ้ายเน็ตกูไหวป่ะนี่
แล้วออกตัดเลือดคุ้มไหมครับไม่รู้ส่วนตัวมองว่าไม่คุ้มอ่ะมองว่าไม่คุ้มจริงๆนะ
อะไรเหรอ
I don't care for fame,
ตัดเลือด
แรดเหรอ
but right now I need it to feed my family.
แต่ถ้าแบบว่า
ออกแรด ออก
ตัวปัญหาเป็นเวเลสใช่ไหมเกมเนี้ย คือไงมันก็ต้องออกครับ แต่เกมนี้ไม่รู้ว่าเวเลสเป็นปัญหาหรือเปล่ามันก็เลยยังไม่ออกเรามันเป็นปัญหาก่อน แบบปัญหาบอสเดอะลาส บอส
I must carry on
แก้ไม่ทันว่าเป็นปัญหาแล้ว
my ancestors' legacy.
เอ้า ถ้า นั่นแหละก็ปล่อยมันเป็นปัญหาไปก่อนนะ
โอ้สัตว์ แรงจังวะ
กูเชื่อใจเพื่อนอยู่แล้วกูเอาอยู่
หลังแตกเลยโดนไป 4,300 เดี๋ยววะนะชุดเดียวรู้เรื่อง
อลิทิวละ
ข้างบนคุณน่าจะแตกกันเนี่ย
เดี๋ยวเอาล่างแทน
กูเล่นมา
ไปช่วยอยู่ไม่ไปละไม่ไปละ
Your tower has been destroyed.
คิดว่าจะลำใช่ไหม
แม่งสปินมาเลยวะเนี่ย
Defeated.
โหอะไรเนี่ย
Ally has been defeated.
แม่งแรงเกิน อ๋อโบเคียนในศาสตร์ แรงขนาดนั้นเลยวะ
แรงแรงบุกเป็น
เออวัวเยอะ
Sometimes a fight beats an argument.
ดูเราเรียกสตาร์ได้ไหมพี่มาร์คเราเรียกต้องไว้เจอตัวแทงเยอะๆถึงจะเล่นได้ จะมาพลิกแรกๆมันก็ไม่ได้อะ
ไว้มีอันตินะ20 วิ
I must carry on my ancestors' legacy.
Your team has destroyed a tower.
ตายแล้ว โอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮียแม่งวิ่งกันบน เจ้าล่างบนสองอะยังไงดีวะเนี่ย
กูไปไม่ได้ไประหว่างทางเจอเดนตรงนั้นกูแตก
I need it to feed my family.
An enemy has been defeated.
แต่จากการคิวเลนละ
ตีกลางเลย
กูจัดการตรงข้างหลังให้
ขอจูนก่อนโดนไป2ตัวยังงงเลย
Sometimes a fight beats an argument.
อีน่า
ฟิกฟิกยีน่าฟิก
แต่นั้นเพื่อนกู <laughs>
An ally has been defeated.
I must carry on
คือนู้นมันลงมาปิดทำล่างหมดแล้ว
my ancestors' legacy.
ไม่มีคนในสัตว์ ยังงงเลยว่ามึงกล้าเข้าไปได้ไง
กูแอบหันไปมองแชทแป๊บเดียวเองเงยหน้าขึ้นปุ๊บก้มลงมาแตกแล้วสัตว์
เวเลสมันเพิ่งเข้าพุ่มเองไงสัตว์มึงเดินเข้าตามไปเฉย
เกลียดดีบีที่สุด
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
โอ้แย่ง กูตีไอ้เหี้ยเอ้ย แย่งครับ
เงยหน้าแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ไอ้เหี้ยก้มลงมาปุ๊บกูแตกเลย
โอ้โหโดดไม่ได้โอ้โหเหี้ยแล้วกูไม่โดดหนีวะรอดแล้วสัตว์เอ้ยจะเอาเยอะไอ้เหี้ย
เอาตัวไหนดี
ได้สองอ่ะไม่ต้องเอาตัวไหนหรอก
เอาทั้งคู่อะ
หายา
โอ้ย
ทำให้เรา
ขอดีต่อได้ปะ
ต้องไปกลาง
ไม่ทันแล้วไอ้เฮ้ย
Sometimes
หายามาปิด damage ช้าเกิน
life is difficult.
<coughs>
Sometimes a fight
ไอตัวไหนน่าเล่นสุดครับดีแลกไงบอกละดีแลก
an argument.
ที่สุดแล้วแผ่นนะ ส่วนตัวมองว่าดีแลกกับมันโกงเลย
คิดยังไงว่ามาเกาหลังฉี่
เก็บได้เยอะอยู่นะตอนนี้ โอ้ยเหี้ยมันดูดเลือด
มันตอนนั้นกูต่อยไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
มา โอ้มาเข้าแบบ
แบบมันไล่ตูดเลือดออกมาเลยอะ
ไม่คือถ้ามันวิ่งถอยอ่ะมันจะไอ้นี่ได้ไง ปาดาบก็ตายได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย น่าเอาเยอะว่ะแต่กูต้องเอาไอ้เหี้ย อืม แต่ยุ่งกับกูขอโทษเพื่อน
นี่หน้าไปไหนวะ
ง่ายอยู่ตรง
แต่พุ่มหน้ามึงอ่ะ
Family first.
หน้ากูเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไม่รู้อยู่พุ่มไหนละ
ไม่ใช่ ทำไมกันเข้าอย่างโกงเลยรอนะครับรอนะครับ เห็นแค่ skill อย่างเดียวมันพูดอะไรไม่เยอะไม่ได้
I must carry on my ancestors' legacy.
รอเล่นจริงกัน เดี๋ยวรู้
ไม่เห็นตัวไหน
ฝากบนนะ
ที่แบบว่าคนไหนบอกว่าเข้าตัวเนี้ยอย่างโกงเลยแล้วเป็นโกงเลย ทุกเนี้ยตัวที่เป็นโกงโกงเนี่ยไม่มีใครบอกว่า โกงนะมันเพราะแม่งโกงเองแอบโกงแบบ
I don't care for fame,
เนียนๆตัวไหนที่บอกว่าโกงเนี่ย
right now I need it to feed my family.
มันจะไม่ถูก ชะตา โอ้ยเฮียแรงครับ
An ally has been defeated.
เฮียแม่งเกือบเอามือด้วยเหรอไหม
วัดเชิงไอ้ตัดไม่กูแพ้นะจริงๆอ่ะ
เห็นนะ
ถ้าไม่เล่นแบบเมื่อกี้คือกูแพ้เลย
ถ้ามันเล่นดีกว่านี้ฮะ
ไม่ถ้ากูไม่เล่นแบบเมื่อกี้
Sometimes a fight beats an argument.
ถ้ากูก็นึกว่ามึงไม่สับสักทีเฮียสับไม่เข้าเลยสัตว์เอ้ย
เข้า
ตัดไงให้ลดอ่ะ ตัวมันทำมาแค่ พื้นฐานมันก็ทำมาชนะแล้วเนี่ย
สวัสดีนะขอบคุณครับ
จริงหายาชนะหมดแล้วเนี่ยตัวตอนเนี้ย
อีกฝั่งไม่มีเวทไม่มีนั่นเหรอ ไม่มีเวทเหรอ
อลิสไงเวท
<laughs> กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมกูต้องออกกันเวทวะอ๋อไม่มีสัตว์
ตีรอเลย
จริงว่ากูไปดักดีกว่า
ดันอยู่ไงเมื่อกี้
ดักเนี่ยจะได้
I must carry on.
เอ๊ะนะทำเลนอยู่นะเวฟอยู่ มาระวัง
รู้แล้ว รู้แล้วว่าเย็น
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
โอ้
สวย double kill
นี่ อ้าว โอเคเตะ
Ultimate.
ไปปิดล่างให้หน่อยดิ
Can you handle this?
กูปล้นปั๊บมึงแล้วนะ
ไม่น่าได้นะ ถ้าแป๊บนึงคือมังกรตายนะ เฟนิกซ์มันจะมาตีมังกร
กู มาดักมาโซนแล้วมาไอ้ไม้เล่นเลยเล่นเดี๋ยวกูตี
โอเค
Your team has destroyed a tower.
ได้สามทาง
เฮ้ย ไม่ใช่
Legendary!
เกิด
Your team has destroyed a tower.
ไป
โอ้ยเฮีย ปันแรงจังวะ
An ally has been defeated.
เออทำไมตรงนั้นนะ
มาตีมานี่มาตีนี่มามาตีนี่มาช่วยไม่ทันแล้ว
กูจะ
มีเดียเบสซิ่งก็คือเลือด
ตีไม่ได้แล้วตีไม่ได้แล้วเลย
ไม่ทำแล้วหรอ
ตัก
Enemy triple kill.
เพิ่ม
คิวพลาดแล้ว
Enemy has been defeated.
ระวัง
ออกมา
ขอ10 วิ
กูดูดเลือดแบบ
ดูดักให้ โดน ตายไปแล้ว
Family first.
ตักได้นะ
เฮ้ยมันมีแค่2ตัวตรงนั้นน่ะ มันอันติวิ่งอ้อมมันมั้งกูว่า
ตีเลยตีเลย
ตีได้
ไอ้หายาตีไป
I must carry on my ancestors' legacy.
Your tower has been destroyed.
ดาร์กจะเกิด
เกิดแล้ว
Rally!
ด้านกลางด้วยวะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เหี้ยโดนอลิสสัตว์
An enemy has been defeated.
ก่อนหนีเพิ่มเลยก่อน
An ally has been defeated.
โทษโทษ โทษโทษโอ้ยโยนจัด
ถ้ามันเข้ากูมีหนึ่งอันติแต่ว่ามุมไม่ดีเลยวะมีฟ้าป่ะเนี่ยไม่มีฟ้ามันใกล้เกิดอย่างไร
มันไม่มีใคร
ไม่ชัวร์วะ
มึงไม่ได้ใช้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
Legendary!
ไปได้ปะฟ้าแป๊บนึงบวกต่อได้เนี่ยโอ้โหพลาดแล้วน่ะเกิดนะเกิดซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
Shut down!
ยังไม่กิ้งอยู่วะน่ะ
ไข่แตกขึ้นได้เลย
ได้เดี๋ยวกูปิดให้รอบหน้าเมื่อกี้เลือดไม่พอ
ไม่มีคิวเดนอ่ะกู
กูเก็บเฟนิกซ์ให้ละ
น่าจะสบาย
เฟนิกซ์เสียเกิดละ
An ally has been defeated.
เมื่อกี้อะไรเนี่ยไม่ได้ขยับเลยสัตว์
An ally has been defeated.
หายาไม่ดีบ้านด้วยสัตว์เอ้ย
Life is difficult.
บ้านไม่แตกเฉยถอยนะมาถอยเลยถอยเลยยาวเลย
กูแล้ว เดนตาย
I must carry on
Ultimate!
ชี้ปิดหลังโอ้โห
my ancestors' legacy.
ไม่ชี้
กูยังไม่ตายเลยว่ะ
หายาเสียเคียว
Legendary! An ally has been defeated.
ดูทรงให้อยู่นั่นเวเลสอยู่ตัวเดียวนะตีดาร์กได้เดี๋ยวโซนให้
Deep breath.
ได้สองบัฟอะแต่ไม่มีตายเกิดว่ะ
กูทำเว็บสูงให้ ยิบเข้ากลางโอ้ไม่มีคนกันด้วยแล้วนะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เก็บ อีกบัฟก็ได้มั้ง
อยากดักมากกว่าวะ ดักได้ก็จบเลย เหี้ย
Get away from me!
ถอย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 
เนี่ยโอมากู
ไม้ไม่มีตัดแล้ว
เอามาโหล
ยังไม่เสียไอ้ไม้อย่าเพิ่งก็ได้นะใจเย็น
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วมันเอาต่อว่ะไอ้เหี้ย
เออ ได้แล้ว
Double kill.
มีดาบแดงด้วย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เตะ
An enemy has been defeated.
โอ้จบไปเลย โอ้ย
เล่นไม่ดีเลยว่ะตอนนี้เหี้ยแห้งเลยต้นเกม
กูด้วยโทษที
ไม่เป็นไร เย้ได้โชว์นึกกูเล่นเทคเคนอยู่เฮีย
ขี้เหรอ
ปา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 เฮียอัดเข้า
เฮ้ย นี่เราอินเทคเคนเกินไปเปล่า
เฮียมันจริงเมื่อกี้กู 2-1 เลยอัดเข้า turnbuckle
ประโยคนี้แม่ง
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน